สวัสดีครับ Good evening เอาอีหยัง เอาสปริง ลอยเปล่า ผลปริง ผลระเบิดกินต่อโอ้โห นายหิวเหรอ เฮ้ยอะไรวะ ฮึบแต่เนี่ยหิวของจริง ฮึบโดนลิงเต็มๆ แย่ ใช้มือเปล่า เผาอะไรว่ายน้ำเป็นเปล่า ว่ายน้ำเป็นไหม ตุ่ม ต่อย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  หนีไปไหนละเพื่อน <laughs> โดนปืนตา กำลังจะกิ้งหนีเลยดีนะยิงสกัดไว้ เป็นไงพวก ฮึบ add เลยโอ้ทักแค่นี้ add เลยเหรอ How are you โอเค goodbye ไงเพื่อน ไง ชอบกินป๊อกกาแลตเปล่า ชอบนะ แสดงว่านายอยากกินเรา ใช่ใช่ กินเราไม่ได้ อุ๊ยลงน้ำแล้วหายเลย ตัวเราแบบว่ามันอยู่ใต้น้ำ อยากกินของชีวิตจริงๆอ๋อ นายเพิ่งมาเล่นเหรอ ใช่ทำไมล่ะ เดี๋ยวสุ่มผลให้ไงแต่นายต้องไปเวลก่อน ขอบคุณนะ เวลเท่าไหร่ ตอนนี้40อยู่ให้เวลถึง50เวลให้ถึง50แล้วจะสุ่มผลให้ เวลที่ไหน ตามมา นี่รับโอ้รับบุตรได้พอดี40ตืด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 ไม่พิมพ์อีกรับ quest ยังไม่ได้ตีตัวนี้ เราเลเวล40เองบรูท quest ของเวล40อันที่2ไหนอะผมไปหน่อย รับ quest หรือยังล่ะ <laughs> วิ่งอย่างเดียว จะตามเราหรือวิ่งไปเลยเนี่ย เฮ้ยบอลนี้ไม่ต้องไปตีหรอก รับ quest ยัง ฮะโปเปล่าไม่ นายฟังเราดิรับ quest ยัง ยังอ่ะ ก็มารับตรงนี้ มารับ quest เธอ ก็มารับสิ รับ quest มันเวลไวนะ โอเคงั้นไม่เป็นไร รู้สึกเขาจะไม่ฟังเราเลยใครเป็นผู้เล่นใหม่ก็รับ quest ด้วยนี่ฟาร์มเร็ว การฟาร์มของ Blox Fruits มันก็ต้องรับ quest อยู่แล้ว เราไม่อยากมีแฟนเพราะป้าข้างบ้านเรา ทำไมอ่ะเอ้ย คุยกับคนนี้อยู่ ใครมาตีวะเนี่ยด่ากับผัวทุกวันเลยอ่ะ โอเคเรียบร้อย คุยคนนั้นต่อ เขาเอา ไม่เป็นไรดูตรงนี้ก็ได้ ไม่เป็นไรหรอกเป็นเพื่อนกันได้อ๋อมีคนบอกเขาชอบเธอนะ ตอนนี้เราต้องย้ายเซิร์ฟใหม่เธอจะไปฆ่าบอสฟามิงโก้งั้นเราขอตัวแล้วนะ รีบไปไหนเล่า bye เพื่อน ขอผลหน่อย ขอผลก็โดนดูดไปดิ เราอยากเก็บเงินไปซื้อหมัดมนุษย์เงือก โอเค ก็ต้องประหยัดนะ น้อยก็จอยตามเรามาได้เลยไม่รู้ว่าเป็นเพื่อนกันอยู่หรือเปล่างั้นรับ add ไป ไม่เป็นไรรอสายฟาร์มอยู่แล้ว โอเคแป๊บเดียวเราก็ได้เงิน10,000 บาทแล้วอะเราก็แป๊บเดียว1 ล้าน 10,000 บาทแล้วก็ได้แล้ว งั้นโชคดี เคโชคดี ว้าว เอ็งใส่เก็บเงินหรือเปล่า เราเป็นป๊อกโกแลต ก็ว่านายแต่งตัวเป็นช็อกโกแลต ช็อกโกแลตโต มันมีคนเรียกป๊อกโกแลต ว่าไง ซึ่งก็คือนายคนที่เขาฟาร์มเขาไม่ฟังเราอ่ะ พอเราหนีมาแล้วอยากคุยเหรอ ตอนนี้เขาไม่ตอบนะ เราก็จะไปหาเขานะฮะแล้วเขาอยู่ไหนเนี่ย เขาไปเกาะทะเลทรายทำไมครับ ไปโคตรมั่วเลย อุตส่าห์ตอนแรกเราแบบตัดใจจากเขาละเขาแบบเขาดื้อเกินให้รับ quest ก็ไม่รับตอนนี้ยังไปเกาะทะเลทรายอีกว่าไงพวกเรียกเรามีอะไรเปล่า ถ้าไม่ตอบนี่ฮานะ เรียกเฉยๆอยากได้อะตอนนี้ได้อะไรอะผล ก็บอกให้ฟาร์มถึงเวล50แต่ดูทรงแล้วนายน่าจะไม่ถึงเราเลยตัดใจละ มันนานนะ ก็นายไม่รับ quest ไงแล้วมาฟาร์มก่อนนี้ทำไม ก่อนนี้มันเวล60ไม่เห็นเลย น่าจะเห็นชื่ออยู่นะชื่อแล้วก็เวล อยากไปฟาร์มที่ป่าไม้ มันฟาร์มช้าอันนั้นเวล10ถึง30คนนี้เขาแบบเขาดื้อมากนะฮะเขาไม่ฟังเราเลย <laughs> แล้วยังจะไป ฟาร์มที่ป่าไม้ก็คือกอลิงอีก ร้องไห้ เชื่อเราแต่แรกก็จบละ เราจะไปไหนอีกเอาแล้วแต่นะ ทำไร <laughs> โดดน้ำปงกับชีวิต สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องหรือว่าเราควรมาหาคนแบบที่เนี่ยเขากำลังแบบฟาร์มอยู่ไงเขาฟาร์มเป็นเฮ้ยแต่จริงๆเราก็ไปเจอคนเล่นไม่เป็นก็อยากสุ่มให้อยู่นะผู้เล่นใหม่แต่ก็ถ้าเป็นแบบเมื่อกี้ว่าแบบมันไม่ฟังเกินไปไงมันแบบสอนยากสวัสดีครับนี่ได้คนคุยแล้ว ผลจรวดพอดีนี่เดี๋ยวให้เขาเวลนี่ไงโอ้โห40เท่ากับคนเมื่อกี้เลย มีอะไรครับอยากได้ผลเปล่าจะให้เหรอครับจะสุ่มให้แต่นายต้องเวล50ก่อน ตกลงปะได้ครับนี่มันต้องคุยง่ายอย่างนี้ เสียตังค์ไหมนายไม่เสียแต่เราเสียเอาแล้วนายได้อะไรจากเราฮ่า ก็ช่วยกันไงเราไม่ได้หวังสิ่งตอบแทน ขอบคุณคุณมากๆครับ เราทำด้วยใจ เราแบบทำดีไม่ต้องหวังสิ่งตอบแทนไง ถามว่าเราไม่ได้อะไรหรอก เราก็ได้แบบความอิ่มใจไง เราได้แบบช่วยเหลือไง บางคนอาจจะคิดว่าสุ่มผลให้ผู้เล่นใหม่เราก็เสียแต่ตังค์เราไม่ได้อะไรเลย เราเป็นการแบบช่วยกัน ถ้ามีคนดีๆแบบนี้สัก100 คนคงจะดี เดี๋ยวไปเวลก่อน โอเค ดูทรงคนนี้อาจจะแบบว่า ไม่เคยเจอคนสุ่มผลให้ไง ไม่เคยเจอคนดี แล้วทำไงจะได้เจออีก ทำใจ เอ้ยไม่ใช่ เอาเว้ยเราเล่นมุกเฉยๆ เปิดพีพีดิ นายรีบฟาร์มได้ละ ไปครับตอนนี้ เรามาเพื่อช่วยเหลือผู้เล่นไหม <laughs> โดนทุบแตก นายอัพ status ยัง <laughs> นายฟังเรา นายอย่าเป็นแบบคนเมื่อกี้ดิ อัพบ้างแล้ว อัพสายอะไร ผลกับดาบค่าพลังป้องกัน แต่ว่าตอนเมื่อกี้เห็นใช้ดาบทำไมเบาอย่าง ดูดิ ตีแบบโอ้โห งั้นเราต้องแบบทำให้เลือดมันแบบมิดหลอดแล้วล่ะ ดูดิ มันเข้า1111เมื่อกี้เห็นปะ skill อะ อ้าวเดี๋ยวนี้เวล up แล้วมันเลือดไม่รีให้ล่ะ หรือว่าจำผิด ทำไมเหมือนแต่ก่อนพอเราเวล up แล้วเลือดมันจะรี
2,000 years later.
ฮึบ51โอ้เลยมาละทำได้ดีมาก ครบแล้ว รอนี่ล่ะ เป็นป๊อกโกแลตเราจะได้ผลที่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อุตส่าห์เฮ้ยเลยน่ะเฮ้ยเดี๋ยวครั้งที่แล้วเราก็ได้อันนี้ปะ ตอนเราแต่งเป็นมดเราก็ได้ผลน้ำผึ้งเนี่ย เมื่อกี้จะได้ผลแบบโดนัทละ มันไม่ให้เราไงเฮ้ยรับนี่ไป ผลน้ำผึ้งจะหวานๆหน่อย ใช้ไงอ่ะ กินเลย เออ นั่นแหละ นายชอบกินขนมอะไร เดี๋ยวให้เขาลองก่อน เขาลองพลังใหม่ นายไม่ต้องกลัวดูมันตีปึ๊บนี่ นายไม่ต้องกลัวมันอีกต่อไป ช็อกโกแลต นี่ เหมือนรู้ใจ แต่งมาเป็นตัวไหนก็ชอบตัวนั้น นายชื่ออะไรอ่ะ ใจดีจุง ชื่อช็อกโกแลตโต ฮ่าฮ่าฮ่านายนี่นาทำช่องนะ ช่องอีหยัง ช่อง TikTok อ๋อ ทำคอนเทนต์แจกผลคนหน้าใหม่ โอเค เดี๋ยวเราจะลองทำดู เราว่าน่าจะมีคนดูเยอะ จริงเปล่า ไม่ลองไม่รู้ แล้วนายชื่ออะไร ปิงโตะ เค ชื่อแปลกดีนะ ฮ่าฮ่าฮ่าทำไมยังไม่นอน เดี๋ยวไปฟาร์มต่อนะ เพิ่งเลิกงาน อ๋อเคนี้เขาเป็นแบบเฮ้ยคนทำงานเลยเหรอ ปกติเจอแต่เด็กน้อย ก็เลยเข้ามาเล่นดู เราอายุ28ละ เฮ้ย นายเป็นพี่เรา แต่ชอบเล่นเกม ฮ่าฮ่าฮ่าโอเค ขอให้พี่โชคดี พี่เขาน่าจะอยากฟาร์มละ สวัสดีครับ ใคร เธอไง อะไร ชอบกินป๊อกโกแลตเปล่า ชิป ชอบ กินเยอะระวังอ้วนนะ ขอผลหน่อย ผลอะไรหรอ ผลไฟก็ฟาร์มได้ ผลไฟอ่ะมันตึง อะไรก็ได้ งั้นผลไฟละกัน โอเคก็มีแล้วนี่ยังจะขออีกเหรอ ฮึบอ้าวผลก็มีผลย่างก็มี อ้าว กินเลยจะได้นี่ไม่มีผลไฟแล้วอย่างนี้เหรอฮาเลยนะ ว้าวกลายเป็นแม่นาคซะงั้นเอามะนาวไหม ฮ่าฮ่าฮ่าเธอชอบกินอะไร ถ้าให้เดานะ พิซซ่า ขนมอ้าวเดาผิดกำลังจะเดาเป็นแบบพวกพิซซ่าไก่ทอดอะไร แบบเด็กชอบ ขนมอะไรโอริโอ ว้าวเราก็มีขนมจะให้เธอ ขนมเสียบไม้ นมนะนมนะ ฮึบกินแล้วครับ ได้บัฟอะไรนะ ฟื้นฟูเลือดเหรอ แซ่บบอ อร่อย โอเคขอให้เธอโชคดีแล้วขอให้เจอพี่มากไวๆ กระโดดกระโดด โอเคครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับป๊อกกาแลตด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน บายบายโอ้ยเขายังกระโดดตามมา มีอะไรอีกเลยจนแบบปิดคลิปละ แล้วกลับเกาะทะเลทรายก่อนนะ ได้เลยโอเคมาเพื่อบอกแค่นี้ ไปละ